Medicare Application เพื่อให้การจัดการยาของคุณและครอบครัวเป็นเรื่องง่าย Function การจัดการยาตั้งแต่ต้นจนจบโดยจะเริ่มตั้งแต่การสมัคร เพิ่มกล่องยา กรอกข้อมูลยา เพิ่มผู้ดูแล จนเพิ่มยาลงในกล่องสำเร็จ เข้ามาในแอปพลิเคชันครั้งแรกจะมีคำอธิบายต่างๆของตัวแอปพลิเคชัน เริ่มการล็อกอินเข้าแอปพลิเคชันด้วยเบอร์โทรศัพท์กรอก โอ ที พี ตั้งรหัสผ่าน เลือกอวตาร หรือรูปโปรไฟล์ที่คุณชื่นชอบ เพื่อให้สะดวกง่ายต่อการจัดการยาแบบหลายคน หรือจะถ่ายรูปโปรไฟล์ของตัวเองก็ได้ ตั้งชื่อเพื่อให้เราและเพื่อนของคุณจดจำคุณได้ง่ายยิ่งขึ้น หลังจากนั้นแอปพลิเคชันจะพามายังหน้าแรก ครั้งแรกที่เข้าแอปพลิเคชัน แอปพลิเคชันจะให้เราเริ่มสร้างกล่องยา เลือกกับประเภทกล่องยาเพื่อให้ง่ายต่อการจัดการยา เลือกเสร็จแล้วกดต่อไป จากนั้นตั้งชื่อกล่องยา เลือกสีเพื่อให้แยกการใช้งานได้ง่าย ระบุชื่อของยาที่จะใส่ลงไปในกล่อง ระบุจำนวนเม็ดที่ต้องทานต่อครั้ง คงเหลือ คุณทานบ่อยแค่ไหนบ้าง ทุกวัน วันเว้นวัน ตามกำหนดสามารถระบุวันเฉพาะที่เราต้องการทานได้เลย ต้องการเวลาไหนช่วงไหนบ้าง เลือกเสร็จหมดแล้วให้กด ต่อไป จะมีแจ้งเตือนขึ้นมาให้คุณตั้งเวลาที่ต้องการให้แจ้งเตือนเวลาไหนบ้าง กดตกลง แอปพลิเคชันจะพาคุณไปยังหน้าตั้งค่าเวลา สามารถมาแก้ไขที่หน้าโปรไฟล์ตั้งค่าได้ทุกเมื่อ แอปพลิเคชันจะพาคุณกลับมาจัดการยาต่อ หากคุณต้องการให้แอปพลิเคชันแจ้งเตือนคุณหากยาใกล้หมด เพิ่มรูปเพื่อช่วยให้จดจำยาได้ง่ายขึ้น เพิ่มผู้ดูแลในการติดตามยาของเรา เพิ่มไอคอนช่วยให้จำการใช้งานได้ง่ายขึ้น จากนั้นเช็คข้อมูล เสร็จสิ้น เราก็จะได้ ยาที่ต้องการทาน และกล่องยาสำหรับการดูแลจัดการยาเรียบร้อย เหลือรอแค่ให้แอปพลิเคชันของเราได้ส่งการแจ้งเตือนไปถึงคุณ Function เพิ่มผู้ดูแลและติดตามยา หลังจากที่เราสร้างกล่องยาเพิ่มผู้ดูแลแล้วเรียบร้อย แต่เขาของผู้ดูแลจะส่งคำขอมายังแจ้งเตือนขึ้นที่มุมขวาบน จากนั้นกดเข้าไป หากเช็คแล้วว่าเป็นคนของเรา ก็สามารถกดยอมรับและตกลงเป็นผู้ดูแลได้เลย จากนั้นมาเช็คที่ฟังก์ชันผู้ดูแลที่มุมขวาล่างว่าเพิ่มเข้ามาแล้วหรือยัง หรือจะเพิ่มผู้ดูแลที่ต้องการติดตาม ก็สามารถกดที่ปุ่มบวกเพื่อเพิ่มผู้ดูแลได้เลย กดติดตามเพื่อให้เวลาผู้ดูแลหรือคนที่เราดูแลนั้นได้ส่งการแจ้งเตือนมาถึงเราด้วย หลังจากเรากดติดตามเรียบร้อย เราสามารถกดวันที่ด้านบนเพื่อเช็คดูว่าวันถัดไปมียาของใครที่ต้องทานบ้าง Function แชร์ข้อมูลการจัดการยา เข้ามาที่หน้าผู้ดูแลยา คลิกเข้าไปที่โปรไฟล์ของคนที่คุณต้องการแชร์ข้อมูล กดปุ่มแชร์ หลังจากนั้นเลือกกล่องยาที่ต้องการแชร์ข้อมูล เลือกช่องทางการแชร์ แค่นี้ก็สามารถแชร์ข้อมูลยาให้แก่คุณหมอได้แล้ว Function การจัดการกล่องยาและยา หากต้องการเพิ่มกล่องยาครั้งถัดไป สามารถกดที่ปุ่มกล่องยาตรงกลาง Menu Bar กดปุ่มบวกที่มุมขวาล่าง เพื่อเพิ่มกล่องยา และกรอกข้อมูลยาเหมือนเดิมแค่นี้ก็สามารถเพิ่มกล่องยาและยาของคุณให้สมบูรณ์ได้แล้ว หากคุณทานยาในกล่องครบกำหนดแล้ว ก็สามารถกดที่มุมขวาบนของยา เพื่อนำใส่ลงถังขยะได้เลย Function การตั้งค่าบัญชีและเวลาแจ้งเตือน กดไปยังโปรไฟล์ของคุณที่มุมซ้ายบน สามารถเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ ถ่ายรูปโปรไฟล์ใหม่ และเปลี่ยนชื่อได้ที่หน้านี้ หากต้องการเปลี่ยนเวลาการทานยาสามารถเข้ามาที่หน้าตั้งค่า และกดเข้าไปเปลี่ยนเวลาได้เลย ยาของคุณจะเปลี่ยนเวลาตามตั้งค่าที่คุณได้ตั้งไว้ เปลี่ยนภาษาตามภูมิภาคที่คุณต้องการ หากต้องการที่จะออกจากระบบบัญชี สามารถทำได้ที่หน้าตั้งค่าโปรไฟล์ Contact หากต้องการติดต่อสอบถาม สามารถอีเมล หรือโทรสอบถามได้ทางนี้เลย